เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับหลังราคารูดอย่างหนักเลยนะอสังหาสอบเบี้ยวหนี้หลักแสนล้านนะครับแต่กูรูยังมองว่าน่าลงทุนเป็นการแพนิคระยะสั้นเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเนี่ยเรื่องของอสังหาเวียดนามแล้วก็ตลาดหุ้นเวียดนามด้วยครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยราคารูดลงมาค่อนข้างเยอะเลยฮะก็เรียกว่าไม่ใช่แค่หุ้นไทยนะครับที่เซ็ตเนี่ยหลุด 1,500 เป็นที่เรียบร้อยครับในฝั่งของตลาดหุ้นเวียดนามเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็ร่วงติดกัน4วันแล้วนะครับร่วงสูงถึง 6.58% เลยทีเดียวครับหากใครที่ติดตามเวียดนามมาพักนึงจะรู้ว่ามีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับมีราคาร่วงแรงนะครับจากเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่สอบแววจะผิดนัดชำระหนี้สภาวะอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดเป็นฟองสบู่นะครับรวมถึงเรื่องของธรรมาภิบาลนะความไม่โปร่งใสนะครับในการบริหารจัดการในภาคของการเงินครับล่าสุดนะครับอสังหาเวียดนามเลยนะสอบผิดนัดชำระหนี้รวมๆกันเนี่ยเกือบ 200,000 ล้านบาทเลยนะครับปัญหาจากเรื่องของสินเชื่อตึงตัวครับก็เรียกว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับเพราะว่าอสังหารายใหญ่ระดับ2เนี่ยก็ระส่ำไปด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของรายย่อยอย่างเดียวนะครับโนวาแลนด์เนี่ยจ่อเบี้ยวหนี้หลักหมื่นล้านครับตีเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยราว300ล้านดอลลาร์นะครับแล้วโนวาแลนด์เนี่ยเป็นสัตว์อันดับ2นะรองจากเพียงแค่ตัววินโฮมเท่านั้นนะครับขอพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของการเติบโตของเวียดนามนะครับแล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์กันสักนิดนึงก่อนนะเวียดนามเนี่ยถูกปกครองในแบบสังคมนิยมนะครับแต่ก็มีการเปิดประเทศนะฮะเพื่อดึงดูดให้การลงทุนเข้ามาด้วยเรื่องของ demographic นะครับประชากรศาสตร์เนี่ยค่อนข้างน่าเร้าใจดึงดูดเป็นอย่างมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชากรวัยทำงานนะครับในขณะที่ประชากรไทยบ้านเรานี่นะครับอยู่ที่71ล้านคนนะแล้วค่อยๆทยอยหดตัวลงไปในอนาคตอันใกล้ต่อจากนี้นะครับแต่ในทางเวียดนามเนี่ยยังคงสูงนะฮะและยังคงสูงได้อย่างต่อเนื่องฮะปัจจุบันเนี่ยมีประชากรอยู่ที่ 97.47 ล้านคนครับนอกจากนั้นนะครับทางประเทศเวียดนามเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีนะกับทางจีนนะครับกล่าวคืออิทธิพลของจีนเนี่ยก็ได้เข้ามาในฝั่งของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเยอะครับทางเรื่องของแนวคิดการปกครองนะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยติดกันอีกด้วยครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับจีนเองก็เคยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับจากประเทศที่ไม่ได้มีอะไรมากนะเมืองไทยเองก็เช่นเดียวกันนะครับพอเม็ดเงินลงทุนเข้ามาเนี่ยจากที่เป็นเกษตรกรรมก็เริ่มเป็นอุตสาหกรรมแต่เมื่อนะครับพอค่าแรงเนี่ยมันเติบโตขึ้นครับการแข่งขันในอุตสาหกรรมก็คงจะแข่งขันได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้วนักลงทุนหรือโรงงานเนี่ยก็เลยหันมามองที่เวียดนามแทนเพราะว่าแหมประชากรกำลังดีเลยนะครับแถมค่าแรงเนี่ยถูกมากๆครับรวมถึงนะครับประเทศจีนเนี่ยเริ่มเกิดสงครามทางการค้านะครับกับทางสหรัฐอเมริกาด้วยทำให้โรงงานที่เคยผลิตในจีนเนี่ยครับหลายโรงนะก็ต่างโยกย้ายออกมานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็มาลงที่เวียดนามครับเพราะเวียดนามสามารถจะค้าขายกับอเมริกาได้แล้วก็มี FTA เนี่ยไปในหลายแห่งทั่วโลกเลยครับกล่าวคือมาตั้งโรงงานที่นี่นี่นะครับค้าขายได้ดีทั่วโลกแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของสงครามทางการค้า ค่าแรงเนี่ยก็ต่ำทำให้มีบริษัทชั้นนำของโลกเช่นซัมซุงนะครับหรือบริษัทพวกผลิตชิปต่างๆนาเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มาตั้งโรงงานที่เวียดนามตรงนี้ครับเอาจริงๆส่วนใหญ่ๆเลยก็เป็นของจีนนะครับแล้วก็สินค้าจีนมาลงที่เวียดนามแล้วก็ค่อยส่งต่ออีกทีนึงที่ทางอเมริกาค่อนข้างเยอะครับเช่นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าพวกมือถือต่างๆครับพอเงินนอกเนี่ยไหลเข้ามาที่ประเทศเยอะๆเนี่ยนะครับราคาอสังหาริมทรัพย์การเติบโตมันก็ค่อยๆฟูสะพรั่งตามนะครับอสังหาในเวียดนามเนี่ยเติบโตค่อนข้างไวเลยนะครับโดยเฉพาะตรงโฮจิมินห์ครับที่เป็นเมืองหลักๆเลยนะฮะราคาเพิ่มขึ้นปีนึงถึง 18% เลยครับการเก็งกำไรเนี่ยค่อนข้างเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับทางรัฐบาลก็เลยทำการที่จะเจาะฟองสบู่ตรงนี้หรือว่าเบรกไม่ให้ฟองสบู่เนี่ยมันแตกเหมือนกับประเทศอื่นๆเช่นทางไทยแลนด์บ้านเรารัฐบาลเนี่ยจึงออกมาตรการการกำชับนะครับเรื่องของการปล่อยสินเชื่อในภาคอสังหาริมทรัพย์ทำให้อสังหาริมทรัพย์หรือนักพัฒนาเนี่ยทำการกู้ได้อย่างยากเย็นมากยิ่งขึ้นด้วยไม่พอนะครับประจวบเหมาะกับทางที่ดอกเบี้ยโลกเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับอเมริกาก็เริ่มขึ้นดอกเบี้ยไทยเองก็เริ่มขึ้นดอกเบี้ยทำให้ในฝั่งของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ขายได้ยากขึ้นต้นทุนสูงขึ้นนะครับคนซื้อกันน้อยลงกู้เงินก็ไม่ได้ก็เลยหันมาออกเรื่องของบอนด์นะครับตัวหุ้นกู้แทนครับแต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยนะครับยังอยู่ในฝั่งของ Frontier Market นะครับเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยยังไม่ได้โปร่งใสเท่ากับในฝั่งของตัว Emerging Market ทั้งระบบการเงินทั้งเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับการจัดการของภาคกฎหมายจึงเกิดเหตุการณ์เรื่องของการใช้เงินเนี่ยที่ผิดวัตถุประสงค์นะครับรวมถึงการฉ้อโกงด้วยครับมีการจับกุมเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ชื่อดังนะครับที่มีการใช้ธนาคารของตัวเองเนี่ยในการออกหุ้นกู้ของบริษัทอสังหาตัวเองครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของความไม่โปร่งใสในการออกหุ้นกู้ด้วยครับซึ่งในภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ค่อนข้างพัวพันนะครับกับภาคของการเงินเช่นเดียวกันนะทางแบงก์ชาติเวียดนามเนี่ยก็เตรียมขึ้นบัญชีนะครับตัวไส้งอน Commercial Bank นะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยแห่ถอนเงินติดต่อกันหลายวันครับซึ่งปกติภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยใช้การกู้เงินค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องค่อนข้างเยอะด้วยทำให้พออสังหาเติบโตเนี่ยเศรษฐกิจมันก็เติบโตได้ดีไปด้วยยกอย่างเช่นทางจีนก็ได้ครับแต่พออสังหาเนี่ยนะครับฟุบทั้งหมดเนี่ยนะฮะ demand เริ่มหดตัวเนี่ยนะฮะมันก็พาให้ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงไปด้วยครับและแน่นอนนะครับว่าการออกหุ้นกู้พวกนี้เนี่ยบางครั้งเป็นการออกหุ้นกู้ที่มีระยะอายุเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับแล้วพอต้องการโรตั๋วใหม่ๆเนี่ยนะดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปมากแล้วเนี่ยปัญหาการหาเงินนะครับรวมถึงปัญหาการขายหุ้นกู้เนี่ยมันก็ขายได้ยากขึ้นด้วยนะครับเพราะผู้คนเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจกันแล้วทำให้พวกอสังหาในเวียดนามที่เคยขายหุ้นกู้ได้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็เริ่มขายได้ยากขึ้นแล้วก็ประสบปัญหากับเรื่องของการขาดสภาพคล่องนะครับปัญหาด้านเงินทุนครับมีการระงับโครงการกว่า 1,200 โครงการเลยนะครับมูลค่ารวมกว่า 34,000 ล้านดอลลาร์นะครับหรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่1ล้านล้านบาทเลยฮะในขณะที่ใครหลายคนนะครับก็มองว่าเวียดนามเนี่ยจะจบแล้วหรือเปล่าจะฟองสบู่แตกเป็นเหมือนไทยไหมหรือว่าที่โตที่ขึ้นมาดีๆแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการปั่นตัวของฟองสบู่นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดถึงกูรูเนี่ยนะครับท่านไม่ได้คิดแบบนั้นครับแม้แต่หุ้นเวียดนามจะยังร่วงอย่างหนักแบบ4วันติดนะครับร่วงไปกว่า 6.58% เนี่ยแต่กูรูเชื่อว่าให้เป็นการแค่ panic สั้นๆนะยังคิดว่าน่าลงทุนอยู่ครับปัจจัยแรกนะครับที่แต่ละท่านมองเนี่ยก็คือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะโดยเฉพาะเอเชียเนี่ยถูกกดดันอย่างหนักนะครับอันเนื่องมาจากว่าอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ยส่อจะล้มละลายหลายเจ้านะครับทั้ง Evergrande นะครับทั้งตัว Country Garden นะฮะหรือว่าหลายๆตัวที่แบบล้มละลายไปก่อนหน้านี้ครับซึ่งมันก็เป็นโดมิโนลุกลามไปยังฝั่งของเอเชียด้วยเพราะว่าเอเชียเราเนี่ยก็พึ่งพาจีนค่อนข้างเยอะดังนั้นก็หมายความว่าอันนี้คือหนึ่งในแรงกระทบที่มันกระทบต่อตลาดหุ้นเวียดนามต่อให้ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยไม่ทำอะไรผิดเลยก็โดนนะครับสองครับนั่นคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปถึง 5.5 ถึง 5.75% แล้วนะครับซึ่งค่อนข้างสูงมากกดดันตลาดทั่วโลกเลยทีเดียวนะทั้งเรื่องของค่าเงินนะครับก็อ่อนยับนะฮะตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเม็ดเงินก็ไหลออกค่อนข้างเยอะดังนั้นก็หมายความว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยก็กระทบต่อเวียดนามพอสมควรนะครับทั้งอสังหาจีนล้มนะครับทั้งดอกเบี้ยโลกเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ซึ่งในฝั่งของดร.สมชายนะครับท่านก็บอกว่าตลาดหุ้นเวียดนามนะครับแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกหนักๆแบบนี้เนี่ยนะฮะแต่ภาพรวมเนี่ยยังคงดูน่าสนใจอยู่ครับพอถ้าหากดูในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจของทางเวียดนามนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยจะขยายตัวได้ถึง 4-5% เลยทีเดียวนะครับและปีหน้าเนี่ยจะขยายตัวได้อีกประมาณ 6% ครับเอาจริงๆตัวเลขนี้ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับถ้าเทียบกับในสภาวะหลังโควิดนะครับดอกเบี้ยสูงแบบนี้ครับหากดูกันแบบเปรียบเทียบเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเวียดนามเนี่ยเติบโตมากกว่าไทยถึงเท่าตัวเลยนะครับแม้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ตามนะครับและถ้าเทียบกับไทยนะครับในรอบ3ปีเลยเนี่ยฮะก็ไทยเนี่ยโดยรวมยังติดลบอยู่นะครับที่ 6.1% ครับแต่เวียดนามเนี่ยยังคงเป็นบวกนะอีกทั้งที่ทางในอนาคตนะครับเวียดนามยังคงเติบโตได้อีกนะ 6-7% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์จากต่างประเทศว่าจะมาลงทุนในเวียดนามสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับไทยเนี่ยสูงกว่าไทยถึง3เท่าครับก็ชัดเจนครับเพราะเวียดนามเนี่ยโดยเทรนด์แล้วเนี่ยเติบโตมากกว่าไทยเนี่ยถึงเท่าตัวเลยทีเดียวครับอีกทางนึงนะครับแรงงานของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างมีฝีมือดีนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกอีกด้วยนะในมุมของจำนวนประชากรเนี่ยของเวียดนามนะครับ 50-60% นะครับมีอาชีพใช้แรงงานนะฮะซึ่งหลังจากไทยนะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเป็นสูงอายุกันแล้วนะครับต่อมาในมุมมองของดร.นิเวศกันบ้างนะครับท่านให้ข้อมูลเพิ่มว่าที่ผ่านมาตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเติบโตแรงนะครับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยนะแต่วันนี้เนี่ยราคาร่วงมาก็มีหลายประเด็นนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของภาคส่งออกที่ชะลอตัวตามสภาวะโลกนะครับช่วงนี้เนี่ย demand ก็หดตัวนะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีกันนะครับแล้วก็ภาคส่งออกเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องจักรใหญ่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทางเวียดนามเลยนะครับรวมถึงมีปัญหาเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับแต่ก็ดีนะครับต่อให้เวียดนามเนี่ยราคาร่วงลงมานะครับแต่ถ้าเทียบกับต้นปีเนี่ยก็ยังบวกอยู่นะซึ่งหมายความว่าโดยรวมยังคงเติบโตอยู่ครับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับนั่นคือมีนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเริ่มกลับมาลงทุนที่หุ้นเวียดนามกันแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างแรงนะเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะตกอยู่หลายแสนบัญชีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนนะครับจากเป็นประเทศ frontier นะฮะจะปรับเป็นประเทศตลาดเกิดใหม่ได้ครับโดยใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีนั่นเองครับซึ่งพอเป็น emerging market แล้วเนี่ยนะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยจะดีขึ้นนะครับดึงดูดนักลงทุนได้มากขึ้นอีกด้วยความเสี่ยงจะต่ำลงนั่นเองครับอีกทั้งนะครับถ้ามองในฝั่งของตัว valuation นะครับของเวียดนามนะตอนนี้เนี่ย PE อยู่ที่ 11.5 เท่าเท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าอดีตนี่นะฮะค่าเฉลี่ย 10 ปีย้อนหลังใน PE อยู่ที่ 14 เท่านะครับ อีกทั้งเนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียนในเวียดนามเนี่ยนะครับคาดว่าจะเติบโตอยู่ที่ 26%นะครับ และปีหน้าจะเติบโตอยู่ที่ 30%เลยทีเดียวครับดังนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยระยะยาวนะครับยังค่อนข้างน่าสนใจอยู่มากนะก็ราคาไม่แพงน่าเก็บสะสมนั่นเองนะครับแต่ต้องระวังด้วยว่าเวียดนามเนี่ยเป็นตลาด frontier market นะควรจะลงทุนไม่เกิน 5-10%นะครับเพราะว่ามีความเหวี่ยงค่อนข้างมากครับและนี่คือภาพรวมนะครับวิกฤตอสังหาในเวียดนามฟองสบู่แตกนะครับราคาร่วงยับนะฮะปัญหาเรื่องของหุ้นกู้นะครับแต่กูรูก็ยังมองว่าเฮ้ยโดยรวมเนี่ยยังดีอยู่มันเป็นความผันผวนในฝั่งของ frontier market แล้วก็มีปัญหาจากภายนอกเนี่ยกระทบเยอะทั้งเรื่องของเฟดทั้งเรื่องของอสังหาจีนนะครับเรื่องของการส่งออกก็ตามแล้วราคาโดยรวมค่อนข้างน่าสนใจเลยอาจจะเป็นช่วงดีในการเก็บก็ได้นะครับแล้วเพื่อนๆเห็นว่าอย่างไรบ้างล่ะน่าลงทุนไหมหรือไม่น่าลงทุนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครก็ตามที่อยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็น premium content นะผมมีห้องเรียนวงในครับก็ไปติดตามกดสมัครสมาชิกข้างล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบสุดท้ายนะครับถึงนั้นกว่าก็เลยก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.